อ้าววันนี้ผมจะพาไปชมรถรุ่นไหนนะครับตามไปชมเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถ Honda Civic FC นะครับคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างไปชมกัน
1、10、100、1000、1万、10万、100万、1000万、1億、10億、100億、1000億、1兆、
ตัวจอ Android ตรงรุ่น Tesla Honda Civic FC ขนาดหน้าจอ 10 นิ้ว
100、1000、1万、10万、
ปรับอุณหภูมิแอร์แบบทัชสกรีนนะครับแบบนี้เลยนะฮะ
10億、100億、1000
เล่นแอปพลิเคชัน YouTube Google Map ต่างๆได้เลย
0 0 0 0
ตัวแถมยังรองรับไฟล์หนังนะครับ แบบ Full HD MKV
0 0 0 0 1、10
นอกเหนือจากนั้นคันนี้ยังติดในส่วนของกล้องรอบคัน 3D HD
1億、10億、100億、1000億、1兆、10兆、100兆。
อันนี้คือกล้องรอบคันแบบ 3D HD นะฮะ ความคมชัดสูง
10万、100万、1000万。
จะเห็นมุมมองทั้งหมดนะครับ ตีไฟเลี้ยวขวา ตีไฟเลี้ยวซ้าย
100兆。
ด้านหน้าเห็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับ เข้าเกียร์ถอย จะเห็นด้านหลังแบบ 2D แล้วก็ กล้องรอบคันนะฮะ เป๊ะมากๆเลยคันนี้นะครับ อันนี้คือกล้องรอบคันแบบ 3D HD คันนี้ติดตั้งในส่วนของชุดลำโพง Audison 2 โอห์มหน้าหลังนะครับ แล้วก็ซับหลุมยางอะไหล่ ทุกอย่างเข้าช่องเดิมรถคุณภาพเสียงดีมากๆคันนี้ เป็นไงบ้างครับกับระบบรถเจ๋งๆใน Honda Civic FC คันนี้ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ แล้วพบกับคลิปเจ๋งๆคราวหน้า วันนี้ลาแล้วครับ Happiness on Road.